จ้าพี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตเว้าเรื่องผู้ชายปากีสถานมีสิทธิ์มีแต่งงานได้สี่คนจริงไหมหรือเปล่านะจ๊ะมีได้นะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าที่ปากีสถานเขาเอาตามหลักศาสนาเนาะจ้ะพี่น้องยึดศาสนาเป็นหลักเนาะก็คือภรรยาเอ่อผู้ชายมุสลิมสามารถมีภรรยาได้สี่คนนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปแต่งมีเมียสี่ทุกคนเลยบ่แม่นจั่งซั้นนะพี่น้องบ่ได้บังคับนะคะก็คือก็แล้วแต่ส่วนมากที่เห็นก็จะคนที่ปากีสถานเขาส่วนมากเขาก็จะมีเมียหนึ่งกันนะพี่น้องหรือบ่ซั้นก็เมียสองจั่งซี้เมียสองก็จะเห็นได้น้อยไม่ค่อยเยอะสามสี่นี่จะไม่ค่อยได้เห็นนะคะพี่น้องคะแล้วก็บ่แม่นว่าอ่าอยากไปแต่งก็ไปแต่งได้พี่น้องอยากจะมีสองก็มีจั่งซี้บ่แม่นจั่งซั้นนะพี่น้องก็คือว่าเมียแรกก็ต้องยอมรับนะคะแล้วก็มีเมียแรกอนุญาตแต่มันก็มีเคสไหมที่ผู้ชายแอบไปแต่งโดยที่ไม่บอกเมียแรกมีนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็เห็นเป็นตัวเป็นตนด้วยนะคะแล้วก็นางเอกก็ไปเห็นผู้หญิงคนที่สองด้วยแล้วนะจ๊ะเป็นเคสในในบริเวณในนี่แหละในเพื่อนบ้านเขานี่แหละค่ะพี่น้องจ๋าเห็นแล้วนะคะแล้วเมียแรกกับลูกนะไม่รู้เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ก็คือโอเคกฎหมายเขาก็ดีนะให้อนุญาตให้มีเมียได้สี่คนก็จริงแต่กฎหมายเขาก็รองรับนะจ๊ะพี่น้องก็คือว่าปกครองสมมติว่าเมียแรกถ้าไม่พอใจเมียแรกมีสิทธิ์ฟ้องหย่าได้นะจ๊ะแล้วก็มีเคสที่ฟ้องหย่าแล้วก็ชนะมาแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็เหมือนก็เหมือนบ้านเราเลยเมียแรกก็ฟ้องฟ้องอ่าสามีได้อยู่ที่นี่ก็ฟ้องได้เหมือนกันจ้ะพี่น้องจ๋าอย่างเช่นมีเคสหนึ่งนะคะผู้ชายปากีนี่แหละมีเมียแล้วนะคะมีเมียแล้วแล้วคุณก็ไปรักกับอีกคนหนึ่งก็ไปไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่งนะคะแล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือฟ้องเมียแรกฟ้องแล้วก็ฟ้องชนะด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไปแล้ว